สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศชัยชนะเหนือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด ผู้นำโลกก็ทยอยโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X เพื่อแสดงความยินดีกับทรัมป์ผู้มีนโยบาย America First ที่กระทบต่อความสัมพันธ์กับพันธมิตรและคู่ขัดแย้งของอเมริกา ช่วงการดำรงตำแหน่งผู้นำทำเนียบขาวสมัยแรกค่ะ คนแรกคือนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูค่ะ ส่งข้อความสนับสนุนและยกย่องการกลับมาครั้งประวัติศาสตร์ของทรัมป์ซึ่งได้มอบความมุ่งมั่นอันทรงพลังต่อความเป็นพันธมิตรอันยิ่งใหญ่ระหว่างอิสราเอลและอเมริกาขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนออกมาเรียกร้องให้สหรัฐและชาติตะวันตกส่งความช่วยเหลือเพิ่มขึ้นในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียระบุว่าความมุ่งมั่นของทรัมป์ในการสร้างสันติภาพผ่านความเข้มแข็งในกิจการโลกและระบุว่านี่คือหลักการที่สามารถนำสันติภาพมาสู่ยูเครนได้ ด้านมาร์ค รุตเลขาธิการองค์กรเนโตซึ่งเป็นพันธมิตรทางทหารชาติตะวันตกที่ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์มาตลอดว่าไม่เข้าจัดการด้านกลาโหมในยุโรปมากพอนั้นแสดงความยินดีต่อทรัมป์เช่นกันค่ะโดยระบุว่าความเป็นผู้นำของทรัมป์จะเป็นกุญแจในการทำให้พันธมิตรของเราเข้มแข็งอีกครั้งโดยรุตตั้งตารอคอยที่จะทำงานร่วมกับทรัมป์อีกครั้งในการเดินหน้าสร้างสันติภาพความเข้มแข็งในองค์กรเนโต ด้านประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงแห่งฝรั่งเศสแสดงความยินดีต่อทรัมป์เช่นกันโดยกล่าวว่าพร้อมทำงานร่วมกันเหมือนที่เคยเป็นมาถึงสี่ปีโดยความเชื่อมั่นของทั้งมาครงและทรัมป์ขณะที่นายกรัฐมนตรีอังกฤษเคียร์สตาร์เมอร์ระบุว่ารัฐบาลของตนจะเคียงบ่าเคียงไหล่ปกป้องคุณค่าเสรีภาพประชาธิปไตยและความมุ่งมั่นที่มีร่วมกันขณะที่เออร์ซูลาฟอนเดอร์เลเยนซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการยุโรปแสดงความยินดีกับทรัมป์และยกย่องความเป็นหุ้นส่วนที่แท้จริงระหว่างสหภาพยุโรปและสหรัฐแม้ว่าในยุคทรัมป์สมัยแรกจะมีความบาดหมางระหว่าง อี ยู และสหรัฐเกิดขึ้นด้านนายกรัฐมนตรีฮังการีวิกเตอร์ออร์บันพันธมิตรสายอนุรักษ์นิยมของทรัมป์เรียกชัยชนะของทรัมป์ว่าเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันส่วนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งสหรัฐค่ะส่วนแอนโทนีอัลบาเนซีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียระบุว่าชาวออสเตรเลียและอเมริกันเป็นมิตรที่ดีและพันธมิตรที่แท้จริง ด้านนายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีแสดงความยินดีกับทรัมป์ผู้ที่โมดีเรียกว่าเป็นเพื่อนของเขาโดยระบุว่าระหว่างที่คุณกำลังต่อยอดความสำเร็จจากวาระก่อนหน้าผมรอคอยที่จะทบทวนความร่วมมือในการเสริมสร้างความสัมพันธ์สหรัฐอินเดียที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปกันที่ฟิลิปปินส์ค่ะบองบองประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ระบุในแถลงการแสดงความหวังว่าความเป็นพันธมิตรที่ไม่มีวันสั่นคลอนระหว่างรัฐบาลวอชิงตันและรัฐบาลมะนิลาจะเป็นขุมพลังที่จุดประกายเส้นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองและมิตรภาพในภูมิภาครวมถึงทั้งสองฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ปิดท้ายที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยค่ะโพสต์ผ่าน X ว่าขอแสดงความยินดีกับท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และสวเจดีแวนส์สำหรับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐดิฉันพร้อมทำงานร่วมกับท่านในการส่งเสริมความเป็นพันธมิตรระหว่างไทยสหรัฐที่มีมาอย่างยาวนานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งสองประเทศและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกค่ะ สำหรับการชนะเลือกตั้งของโดนัลด์ทรัมป์พร้อมการครองเสียงข้างมากของพรรครีพับลิกันในทั้งสองสภาส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยคาดว่าจะมีการผลักดันนโยบายสำคัญในร้อยวันแรกหลังเข้ารับตำแหน่ง ยี่สิบ มกราคมปีหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับเพิ่มภาษีศุลกากรการลดภาษีเงินได้และมาตรการกีดกันแรงงานอพยพส่งผลให้เงินดอลลาร์แข็งค่าแตะ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่สี่ และดัชนีดาวโจนส์พุ่งกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุด ศูนย์วิจัยกสิกรไทยรายงานว่าแม้ไทยอาจได้ประโยชน์ระยะสั้นจากการนำเข้าทดแทนสินค้าจีนในบางกลุ่มแต่มีความเสี่ยงจากการถูกเพิ่มภาษีนำเข้าเนื่องจากมีดุลการค้าเกินดุลกับสหรัฐเป็นอันดับที่สิบสองขณะที่โอกาสจากการย้ายฐานการผลิตในอุตสาหกรรมรถยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อาจต้องใช้เวลาและยังมีข้อจำกัดด้านความพร้อมต่อประเทศโดยทรัมป์ประกาศชัยชนะได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองพรรครีพับลิกันสามารถครองเสียงส่วนใหญ่ทั้งในสภาบนและสภาล่างทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐและค่าเงินดอลลาร์ตอบรับเป็นบวกแต่ในระยะข้างหน้าเศรษฐกิจสหรัฐยังมีความเสี่ยงจากเงินเฟ้อที่เร่งขึ้นและเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงซึ่งสร้างความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจไทยค่ะ โดยนโยบายกีดกันทางการค้าในภาพรวมและผลจากการเปลี่ยนแปลง supply chain ในโลกยังเป็นความเสี่ยงด้านต่ำต่อเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมไทยในระยะสั้นไทยอาจได้รับประโยชน์จากการเร่งนำเข้าสินค้าของสหรัฐและการนำเข้าสินค้าจากไทยบางรายการเพื่อทดแทนสินค้าจีนไม่ว่าจะเป็นเซมิคอนดักเตอร์โซลาร์เซลล์ถุงมือยางน้ำผลไม้อุปกรณ์โทรทัศน์ พี ซี เอ และของเล่น แต่ในข้างหน้าค่ะ สินค้าส่งออกของไทยอาจมีความเสี่ยงที่จะถูกมาตรการปรับเพิ่มภาษีศุลกากรขาเข้าของทรัมป์ เนื่องจากไทยมียอดเกินดุลการค้ากับสหรัฐสูงเป็นอันดับที่ สิบสอง ในบรรดาคู่ค้าทั้งหมด ซึ่งคงต้องติดตามว่าผลสุดท้ายน่าจะต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างทางการไทยกับสหรัฐค่ะ สำหรับชัยชนะของทรัมป์นอกจากจะมีเสียงยินดีแล้วก็ยังมีความกังวลแผ่กระจายทั่วยุโรปค่ะ โดยเฉพาะท่าทีต่อเนโตและการสนับสนุนยูเครน หลังจากที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ว่าสหรัฐแบกรับงบประมาณพันธมิตรมากเกินไป ขณะที่สมาชิกยุโรปใช้จ่ายด้านกลาโหมต่ำกว่าเป้า มาร์ค รุตซึ่งเป็นเลขาธิการเนโตผู้เคยมีความสัมพันธ์อันดีกับทรัมป์ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์ระบุว่าพันธมิตรกำลังเผชิญความท้าทายระดับโลกที่เพิ่มขึ้นทั้งจากรัสเซียที่ก้าวร้าวการก่อการร้ายการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์กับจีนและการรวมแนวร่วมระหว่างจีนรัสเซียเกาหลีเหนือและอิหร่านค่ะโปแลนด์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดโดยการเพิ่มงบกลาโหมเป็นร้อยละสี่ของ จี ดี พี ในทศวรรษที่ผ่านมาและวางแผนเพิ่มเป็นร้อยละห้าในปีหน้าซึ่งจะทำให้เป็นประเทศที่ทุ่มงบให้เนโตมากที่สุดเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจขณะที่เยอรมนีและฝรั่งเศสเพิ่งบรรลุเป้าร้อยละสองเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเย็นแต่อย่างไรก็ตามค่ะความกังวลหลักอยู่ที่อนาคตการสนับสนุนยูเครนหลังจากทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์การที่รัฐบาลไบเดนทุ่มงบประมาณหลายหมื่นล้านดอลลาร์ช่วยเคียฟพร้อมประกาศว่าจะยุติสงครามก่อนเข้ารับตำแหน่งโดยไม่เปิดเผยรายละเอียดท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นนักกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และการเคยแสดงท่าทีสนับสนุนปูตินค่ะ ยังอยู่กับชัยชนะของทรัมป์ค่ะแต่ไปดูกันที่เรื่องของทองคำและโลหะเงินกันบ้าง หลังจากร่วงหนักหลังจากที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด โดยราคาทองคำร่วงร้อยละสามแต่ระดับ สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่ราคาโลหะเงินร่วงลงร้อยละห้าเหลือ สามสิบจุดเก้าห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์เนื่องจากนโยบาย America First ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและผลตอบแทนพันธบัตรแข็งค่าขึ้น โอเลแฮนเซนซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์สินค้าโภคภัณฑ์ธนาคารแซกโซ ระบุว่าการร่วงของราคาโลหะมีค่าไม่น่าแปลกใจค่ะเพราะราคาพุ่งขึ้นมามากในช่วงที่ผ่านมาการแข็งค่าของดอลลาร์เป็นปัจจัยหลักที่กดดันราคาทองคำจนทะลุแนวรับกระตุ้นให้เกิดการเทขายเพิ่มเติมขณะที่ราคาทองแดงที่อ่อนตัวก็กดดันราคาเงินด้วยอย่างไรก็ตามค่ะแฮนเซนมองว่าการปรับฐานครั้งนี้เป็นโอกาสในการเข้าซื้อเนื่องจากแนวโน้มเศรษฐกิจและการใช้จ่ายของรัฐบาลสหรัฐยังไม่เปลี่ยนแปลงขณะที่สถานการณ์หนี้สาธารณะมีแนวโน้มแย่ลงนอกจากนี้นโยบายขึ้นภาษีนำเข้าจะสร้างแรงกดดันเงินเฟ้อซึ่งอาจชดเชยผลจากการชะลอการลดดอกเบี้ยของเฟดค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ความเห็นจากมอร์แกนสแตนลีย์ค่ะ ระบุว่าถึงแม้ว่าหลายฝ่ายจะกังวลว่าดอลลาร์สหรัฐอาจถูกโค่นจากการเป็นสกุลเงินอันดับหนึ่งของโลก ไม่ว่าจะจากเงินหยวนเงินเยน หรือสกุลเงินร่วมของกลุ่มบริกส์ แต่ว่าดอลลาร์สหรัฐจะยังคงความเป็นราชาแห่งสกุลเงิน โดยสามเหตุผลสำคัญค่ะเหตุผลแรกคือเงินหยวนยังไม่มีสภาพคล่องเพียงพอที่จะท้าทายดอลลาร์ได้ เนื่องจากจีนยังควบคุมการไหลเวียนเงินทุนอย่างเข้มงวด ประกอบกับเศรษฐกิจจีนยังชะลอตัว ความต้องการผู้บริโภคซบเซา และวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ยังกดดัน สอง คือความกังวลเรื่องหนี้สินสหรัฐไม่ส่งผลกระทบต่อดอลลาร์มากนัก เพราะยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่มีสภาพคล่องสูงในระยะยาว และธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีความน่าเชื่อถือในการควบคุมเงินเฟ้อ ส่วนเหตุผลที่สามก็คือเงินคริปโตยังไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสม แม้จะมีสภาพคล่อง แต่ความผันผวนสูงเกินกว่าจะใช้แทนดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ